น้ำนี่มาช่วงไหนนะลุง
เมื่อตอนตี 4มันไล่จ๊อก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 มาข้ามถนนมาเนี่ยแล้วก็พอเอางัวขึ้นไปทันเสร็จมั้ง 3-4 โมงเช้าอ่ะ งัวยังขึ้นไปทันเสร็จเลยน้ำท่วมต้องไล่งัวไปขึ้นบ้านโน้น2 ตัว
อืมครับแล้วเก็บของทันไหมครับ
ของที่เก็บไว้ทันไม่มีอะไรเสียหายแล้ว
อืมก็คือเตรียมความพร้อมแล้วเนาะ
เก็บไว้ก่อนแล้วนี่เสือกไว้คานโค้งกันคอกท่อเธอเครื่องวิ่งไปนี่จอดไว้มันนี่นะ
ครับ
รถวิน้ำวิท่า ก็เหนื่อยหน่อยแล้วก็แก่ด้วยทำอะไรไม่ไหวลูกก็ ดำเนินการก็เอง
<laughs> ตอนนี้
สรุปณปัจจุบันนะครับโผงเผงเนี่ยมีทั้งหมด10หมู่ประสบปัญหาเนี่ยทั้งหมด7หมู่บ้าน324หลังคาเรือนนะครับในสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบตอนนี้นะครับโดยเฉพาะชุมชนริมตลิ่งที่มีบ้านอยู่ตามริมตลิ่งตอนนี้ก็ระดับน้ำค่อนข้างสูงบางจุดนี่สูงว่าใต้ถุนเขาจะต่ำแล้วน้ำเข้าเนี่ยเมื่อเช้าผมไปดูก็ระดับน้ำก็ตั้งแต่1.50 เมตรขึ้นไปก็มีฮะ
แล้วระดับน้ำในตำบลโผงเผงนะครับอำเภอป่าโมกเนี่ย เท่าไหร่อย่างไรครับ
จุดที่เป็นจุดวิกฤตจริงๆของเราคือ7 เมตรที่อยู่ใต้สะพานเป็นจุดวัดน้ำของสะพานโผงเผงตอนนี้เนี่ยระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากกว่า7 เมตรเพราะฉะนั้น ในบางจุดเนี่ย ท่วมเข้าถึงเมตรถึง1.50 เมตรแล้วในพื้นที่ปกติเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เกินระดับน้ำที่จุดวิกฤตเนี่ย1.50 เมตรประมาณนี้
อืมครับแล้ว ส่วนของชาวบ้านนะครับต้องการเรือหรือต้องการเต็นท์ มากน้อยแค่ไหนฮะ
เมื่อเช้าผมออกไปสำรวจดูเบื้องต้นเนี่ยหนึ่งก็คือบางหมู่บ้านเขาจะมีบางบ้านเขาจะมีเรืออยู่แล้วเขาก็แต่บางบ้านจะไม่มีนั้นหนึ่งเรือสองก็คือเต็นท์ เนี่ยส่วนแรกเนี่ยอำเภอเนี่ยได้เอาเต็นท์ของหมู่บ้านเต็นท์ของท้องถิ่นเนี่ยไปกางไว้ ที่บริเวณถนนแล้วเพื่อให้เขาเก็บสิ่งของมีค่าพวกรถยนต์อะไรต่างๆเอามาเก็บไว้ข้างบนแต่ก็ยังมีความต้องการสามก็คือห้องน้ำหรือสุขาเคลื่อนที่บางทีบางจุดที่มีปัญหาเขาก็เลยตอนนี้กำลังเร่งประสานกับทางปภ.ซึ่งวันนี้ทางปภ.ได้นำเรือจำนวน30 ลำนะครับมาให้ชาวบ้านที่ประสบภัยเนี่ยผมจะนำออกไปแจกจ่ายในบ่ายนี้ให้ครบทั้งหมด